ชีวิตในชุมชนบ้านทับคริสต์เกี่ยวข้องกับพระมารดาองค์อุปถัมภ์ตลอดมา เรารู้สึกได้ และได้รับเลือกเป็นประชากรของพระเจ้า และพระองค์ทรงนำเราผ่านทางพระมารดา ชี้นำและมอบแผ่นดินนี้ให้แก่เรา เช่นเดียวกับชีวิตของพระแม่มารี ซึ่งเกี่ยวพันกับชีวิตของพระบุตรในทุกเรื่อง นับแต่การบังเกิดไปจนถึงการสิ้นพระชนม์ เป็นความเกี่ยวข้องของการให้ความร่วมมือ ด้วยท่าทีของสาวรับใช้ ดังจะเห็นได้จากพระวรสารที่มีกล่าวถึงพระนาง ชุมชนแม่พระองค์อุปถัมภ์แห่งบ้านทับคริสต์ เป็นชุมชนที่มุ่งเดินไปด้วยกัน ที่ให้ความร่วมมือ มีส่วนร่วมในงานอภิบาล และพร้อมที่จะนำพระเยซูเจ้าไปให้แก่ผู้อื่น เช่นเดียวกับพระแม่มารี วันนี้เราร่วมใจกันโมทนาคุณพระเจ้าและแม่พระ แม่ผู้ประทับอยู่ และดูแลลูกๆในชุมชนบ้านทับคริสต์ อาเมน
ท่านด้วย สวัสดีบรรดาคุณพ่อ ซิสเตอร์ บรรดาพี่น้อง บรรดาเด็กและเยาวชนทุกๆคน ขอบคุณคุณพ่อยอน ตมโยเจ้าวาด กับบรรดาพี่น้องที่ได้ให้โอกาสพ่อมาร่วมในการฉลองพระแม่อุปถัมภ์ของคริสตชนที่นี่นะครับเราจึงพร้อมใจกันในวันนี้ได้ขอบคุณ พระมารดาแม่พระธรรมของคริสตชนที่ได้ปกป้องดูแลพวกเราแล้วก็ขอให้การมาร่วมพิธีในวันนี้ได้นำพระพรของพระแม่ มาสู่เราทุกคน สู่พี่น้องของเรา สู่ครอบครัวของเราให้ทุกคนได้มีความสุขความเจริญ มีความ ก้าวหน้าในชีวิตแล้วก็มีสันติสุขในจิตใจนะมีความราบคาบมีความเพียงพอมีความรัก ทั้งต่อพระเจ้าและต่อเพื่อนมนุษย์ด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจ ละเลย บาปข้าพเจ้ายอมรับว่า สวรรค์สันติสุขแก่ทุกคนบนแผ่นดิน ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ได้ทรงแต่งตั้งพระแม่มารีให้เป็นมารดา และอุปถัมภ์ของคริสตชน โดยเห็นแก่คำเสนอวิงวอนของพระนาง โปรดประทานพละกำลังแห่งองค์พระจิตเจ้าแก่พระศาสนาจักร เพื่อให้สมาชิกทุกคนในพระศาสนาจักรสามารถเอาชนะอุปสรรคและการทดลองต่างๆด้วยความเฉลียวฉลาดและด้วยความรักจะได้มีส่วนร่วมในชัยชนะของพระคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ตั้งแต่ในโลกนี้ ทั้งนี้ ขอพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
เครื่องหมายยิ่งใหญ่ปรากฏในสวรรค์ คือสตรีผู้หนึ่ง มีดวงอาทิตย์เป็นอาภรณ์ มีดวงจันทร์อยู่ใต้เท้า มีมงกุฎดาวสิบสองดวงประดับศีรษะ นางมีครรภ์แก่ กำลังร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดจะคลอดบุตร บรรดาพี่น้องของเราชนะผู้กล่าวหา เดชะพระโลหิตของลูกแกะ และอาศัยคำพยานของตน เพราะเขาไม่หวงแหนชีวิต แม้เมื่อเผชิญความตาย ดังนั้น สวรรค์และท่านทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในสวรรค์ จงชื่นชมเถิด มังกรโกรธสตรี และออกไปทำสงครามกับเผ่าพันธุ์ที่เหลือของนาง คือผู้ที่ปฏิบัติตามบทบัญญัติของพระเจ้า และยึดมั่นในคำพยานถึงพระเยซูเจ้า พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
บทอ่านจากจดหมายนักบุญเปาโลอัครถึงชาวกาลิเทีย แต่เมื่อถึงเวลาที่กำหนดไว้ พระเจ้าส่งพระบุตรของพระองค์ให้มาบังเกิดจากหญิงผู้หนึ่ง เกิดมาอยู่ใต้ธรรมบัญญัติ เพื่อทรงไถ่ผู้ที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติ และทำให้เราได้เป็นบุตรบุญธรรม ข้อพิสูจน์ว่าท่านทั้งหลายเป็นบุตรก็คือ พระเจ้าส่งพระจิตของพระบุตรลงมาในดวงใจของเรา พระจิตผู้ตรัสอันเสียงดังว่า อับบา พ่อจ๋า ดังนั้นท่านจึงไม่เป็นทาสอีกต่อไป แต่เป็นบุตร ถ้าเป็นบุตรก็ย่อมเป็นทายาทตามพระประสงค์ของพระเจ้า พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
เจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น มีงานมงคลสมรสที่หมู่บ้านคานาในแคว้นกาลิลี พระมารดาของพระเยซูเจ้าทรงอยู่ในงานนั้น พระเยซูเจ้าทรงได้รับเชิญพร้อมกับบรรดาศิษย์มาในงานนั้นด้วย เมื่อเหล้าองุ่นหมด พระมารดาของพระเยซูเจ้าจึงมาทูลพระองค์ว่าเขาไม่มีเหล้าองุ่นแล้ว พระเยซูเจ้าตรัสว่า แม่ครับ แม่ต้องการอะไรจากลูก พระมารดาของพระเยซูเจ้าจึงกล่าวแก่บรรดาผู้รับใช้ว่าบอกให้ท่านทำอะไรก็จงทำเถิด ที่นั่นมีโอ่งหินตั้งอยู่หกใบ เพื่อใช้ชำระตนตามธรรมเนียมของชาวยิว แต่ละใบบรรจุน้ำได้ประมาณหนึ่งร้อยลิตร พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาผู้รับใช้ว่าจงตักน้ำใส่โอ่งให้เต็ม เขาก็ตักน้ำใส่จนเต็มถึงขอบ จงตักไปให้ผู้จัดงานเลี้ยงเถิด เขาก็ตักไปให้ผู้จัดงานเลี้ยงได้ชิมน้ำที่เปลี่ยนเป็นเหล้าองุ่นแล้ว ไม่รู้ว่าเหล้านี้มาจากไหน แต่ผู้รับใช้ที่ตักน้ำรู้ดี ผู้จัดงานเลี้ยงจึงเรียกเจ้าบ่าวมา พูดว่า ใครๆก็นำเหล้าองุ่นอย่างดีมาให้ก่อน เมื่อบรรดาแขกดื่มมากแล้ว จึงนำเหล้าองุ่นอย่างรองมาให้ แต่ท่านเก็บเหล้าอย่างดีไว้จนถึงบัดนี้ พระเยซูเจ้าทรงกระทำเครื่องหมายอัศจรรย์ครั้งแรกนี้ที่หมู่บ้านคานา แคว้นกาลิลี พระองค์ทรงแสดงพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ และบรรดาศิษย์เชื่อในพระองค์
ครอบครัวหนึ่ง มีพ่อแม่ มีลูกเล็กๆซึ่ง พ่อกับแม่นั้นก็จะพาลูกขึ้นรถไฟ แล้วก็ไปเยี่ยมคุณยาย อย่างนี้เป็นประจำเมื่อลูกคนนี้อายุได้สิบเอ็ดปีรู้สึกว่าตัวเองนั้นโตแล้วแข็งแรงดีแล้วก็อยากจะไปเยี่ยมคุณยายด้วยตัวเองก็บอกกับพ่อกับแม่ว่าอาทิตย์นี้ พ่อกับแม่เนี่ยไม่ต้องไปกับผมหรอก ผมไปเองขึ้นรถไฟไปได้ พ่อแม่ก็บอกว่าไม่ได้หนูยังเล็กอยู่อายุแค่สิบเอ็ดปี นะอันตรายมาก นะขึ้นรถไฟไปคนเดียวเนี่ยเดี๋ยวจะ ไม่ปลอดภัย ที่สุดพ่อกับแม่ก็ต้องปล่อยให้ไป ก่อนที่จะไปนั้นก็ คุณพ่อก็ใส่กระดาษแผ่นหนึ่งไว้ในกระเป๋าแล้วบอกกับลูกว่า เวลาลูกรู้สึกว่า ไม่ปลอดภัยให้เอากระดาษแผ่นนี้ขึ้นมาแล้วอ่าน ใหม่ๆก็ดูดีนะขึ้นแล้วโอ้โหนั่งรถไฟไป เห็นทั้งสองข้างทาง ชมนกชมไม้ ปรากฏว่านั่งไปสักพักใหญ่เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันแปลกๆชอบคนเพราะว่าคน ที่นั่งมาด้วยกันนั้น ทุกคนก็มองด้วยความสงสัย เอ๊ะเด็กคนนี้มัน หนีพ่อหนีแม่มาหรือเปล่าเอ๊ะเด็กคนนี้ทำไมนั่งคนเดียว เด็กกำพร้าไหม ไม่มีบ้านจะอยู่ไหม เด็กคนนี้ก็รู้สึกเอ๊ะผู้คนที่อยู่รอบข้างนั้น มองเขาด้วย สายตาที่ไม่เป็นมิตรเลย ก็เกิดความกลัว กลัวมากๆนึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะ พ่อเนี่ยเอากระดาษใส่กระเป๋าของตัวเองแล้วบอกว่าถ้ารู้สึกไม่ปลอดภัย ให้เอากระดาษนี้ขึ้นมาแล้วอ่าน ก็รีบ หยิบกระดาษ ในกระเป๋าออกมาแล้วก็อ่าน กระดาษนั้นก็มีข้อความที่เขียนว่า พ่อนั่งอยู่บนรถไฟ ขบวนที่สามพ่อนั้น กับแม่ ให้อิสระแก่ลูกลูกอยากไป พ่อกับแม่ให้ไป แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่นั้นไม่ได้ทิ้งลูกเลย ไม่รู้ตัวว่าพ่อนั่ง มาด้วยขบวนที่สามลูกอ่านแล้วก็โอ้ โล่งอกว่าคุณพ่อมาด้วย นะก็วิ่งไปหาคุณพ่อพระเจ้า ก็ทำกับเราเช่นเดียวกันพระองค์ให้เสรีภาพแก่เรา ให้อิสรภาพกับเรา ในการทำสิ่งต่างๆเราเลือกที่จะทำก็ได้เราเลือกที่จะปฏิเสธก็ได้แต่ พระเจ้าไม่ทอดทิ้งเราเลย พระองค์อยู่กับเรา พระองค์มากับเรา คุ้มครองเราดูแลเราพระองค์อยู่กับเราพระองค์เดินด้วยกันกับเราพระองค์ได้ให้ พระแม่ของพระองค์มาเดินร่วมกับเรามาอยู่กับเรา เนี่ยพระเยซูเจ้าได้มอบแม่พระให้เป็นแม่ของเรา วัดนี้เป็นวัดแม่พระ องค์อุปถัมภ์ นะมันชื่อนี้เป็นชื่อที่ ที่เราฟังแล้วอุ่นใจว่าพระแม่องค์อุปถัมภ์คือแม่ของเรา แม่ที่ปกป้องเรา แม่ที่คุ้มครองเรา แม่ที่เดินไปกับเรา แม่ที่อยู่กับเราเสมอ การบันทึกของพ่อเกรสปี เจ้าอาวาสองค์แรกของวัดพระอุปถัมภ์นี้ ซึ่งท่านได้บันทึก ถึงความเป็นอยู่ของบรรดาพี่น้องคริสตชน ในสมัยบุกเบิก ห้าสิบ ปีก่อนนี้ ท่านเขียนไว้ว่า พวกเขามีความศรัทธาและพร้อมเพรียง ถือวัดเป็นศูนย์กลาง รักและร่วมมือกันอย่างดี ทุกเย็น ทั่วบริเวณวัดเต็มด้วยเด็กเล็กเด็กใหญ่ และแม้แต่คนโตด้วย ยิ่งวันเสาร์วันอาทิตย์ยิ่งมีคน มาก เวลามีงานฉลองอะไร พวกเขานั่นแหละ จะจัดการทุกอย่างให้ดีและสนุกสนานเท่าที่จะทำได้ ทุกคนมีความเลื่อมใสศรัทธาต่อแม่พระ องค์อุปถัมภ์คำบอกเล่านี้แสดงให้เห็นภาพ วิถีชีวิตของ ชาวบ้านที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เป็นพี่เป็นน้องกัน สิ่งดีงามทั้งหลายเกิดขึ้นในชุมชน แห่งนี้ เพราะพี่น้องคริสตชนมีความเชื่อศรัทธาต่อ แม่พระองค์อุปถัมภ์นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ในวัดของเรา สมัยบุกเบิก ก็อยากถามพี่น้องว่าปัจจุบันนี้ยังเป็นเช่นนี้ไหม คิดว่าพี่น้อง อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย คงจะเป็นประจักษ์พยานได้ดี ถึงคำพูดของพ่อเครสปีว่าเป็นจริงขนาดไหน หากคุณพ่อเครสปี จะมาเยี่ยมวัดของเรา ท่านจะพบสิ่งที่ท่าน ได้บันทึกไว้หรือไม่ ปัจจุบันนี้เรามีทุกสิ่งทุกอย่าง เรามีรถยนต์ มีโทรศัพท์มือถือที่ทันสมัย มีการคมนาคมสะดวก ถนนหนทางกว้างขวาง มีความสะดวกมากมาย แต่ความเชื่อความศรัทธาของชุมชนของเรายังเป็นเหมือนเดิมหรือไม่ หากไม่เหมือนเดิม เพราะอะไร เพราะใจของเราติดอยู่กับวัตถุ ข้าวของเงินทองจนลืมพระเจ้า อาการมีเงินมีทรัพย์สินนั้นเป็นความ ต้องการพื้นฐานของมนุษย์ทุกคน แต่อย่าให้สิ่งเหล่านี้สำคัญกว่าพระ ความสุขแท้จริงนั้น มาจาก การภาวนา มาจากการที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้า การที่เรามีจิตสัมพันธ์กับพระเจ้า พระสันตะปาฟรังซิสก็บอกว่าการภาวนาเป็นวิธีเดียวที่เราจะได้รับพระพรจากพระเจ้า คำขอร้องของแม่พระก็คือ ขอให้ เราสวดภาวนาเสมอ สวดสายประคำ สวดมากๆ สวดเพื่อสันติภาพในโลก สวดให้คนบาปกลับใจ สวดเพื่อลูกของพระแม่ทุกคน จะได้ไปสวรรค์เพราะฉะนั้นเมื่อเราภาวนาเนี่ยให้เราภาวนาต่อพระเป็นเจ้าโดยผ่านทางแม่พระ ให้แม่พระเนี่ยเป็นผู้นำ คำภาวนาของเรา ไปเสนอต่อพระเจ้าพระแม่นั้น ไม่เคยเมินเฉยต่อคำภาวนาของเราที่พระบอสโกได้เคยบอกเสมอว่าผู้ใดมีความศรัทธาต่อแม่พระองค์อุปถัมภ์ ผู้นั้นจะ ได้เห็นอัศจรรย์สวดมากๆสวดทุกวันสวดสายประคำ เราจะพบว่าสิ่งที่พระบอสโกพูดนั้นเป็นความจริงคำภาวนาของเรานั้นพระเจ้าจะทรงฟังและจะตอบตอบกลับให้แก่เราทุกคนให้เราได้มีความเชื่อ ขอพระพรของแม่พระได้คุ้มครองเราทุกๆคนด้วย ให้เราภาวนาต่อพระเจ้าพระบิดาของเรา ซึ่งทรงส่งพระจิตของพระองค์มาให้แก่เรา โดยทางพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์
เพื่อองค์สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส พระสังฆราชโยเซฟประธานศรีดารุณศิลป์ บรรดาพระสงฆ์ นักบวชชายหญิง และผู้แพร่ธรรมทั้งหลาย จะได้ทำกิจการงานของต่างๆของพระศาสนาจักร โดยมีพระจิตเจ้าเป็นผู้นำทางเสมอ ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าค่ะ
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
เพื่อกลุ่มคริสตชนในเขตวัดของเรา ขอพระองค์โปรดขจัดอุปสรรคต่างๆ ที่ขัดขวางการทรงนำของพระจิตเจ้า และมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในองค์พระคริสตเจ้า จะสามารถนำผู้ที่อยู่รอบข้างที่ยังไม่มีความเชื่อให้ได้มารู้จักและเชื่อในพระองค์แต่ผู้เดียว ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าค่ะ
ฟังเถิดพระเจ้าข้า
เพื่อเราทุกคนที่มาร่วมพิธีในวันนี้ ขอให้พี่น้องทุกท่านได้รับพระหรรษทานอันอุดม มีใจสุภาพ รัก และรับใช้ผู้อื่นตามแบบอย่างของแม่พระ อันจะก่อให้เกิดความสุข สงบสันติในจิตใจตนเอง และแผ่ความสุขนั้นไปยังเพื่อนมนุษย์ทุกคนบนโลก ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าค่ะ
ฟังเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงคุ้มครองกลุ่มคริสตชนและรวบรวมข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ให้เป็นหนึ่งเดียวกันในพระองค์ตลอดไปด้วยเถิด ทั้งนี้ก็เพื่อบารมีพระคริสต์เจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้าโปรดทอดพระเนตรพระศาสนาจักรที่กำลังทูลถวายสักการะบูชา และโปรดรับของถวายเหล่านี้ไว้ให้เป็นสื่อเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ของบรรดาสัตบุรุษยิ่งยิ่งขึ้นด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระคริสตเจ้า ให้สิ้นพระชนม์พระคริสต เจ้า ทรงกลับคืนชีพพระคริสต เจ้าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อยืนยันถึงเกียรติมงคลและอานุภาพ ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิต
ให้มีความรักสมบูรณ์ เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส พระสังฆราชโยเซฟประธาน และคณะสงฆ์ด้วยเถิด
โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปบานจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้หลับไปแล้วโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด
พระคริสตเจ้า แต่ พระบิดาผู้ทรงสรรพา นุภาพ
มอบสันติสุขของพระคริสตเจ้าแก่กันและกัน
เยซู เยซู นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือองค์พระเยซูเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข ข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับอาหารจากสวรรค์มีกำลังเข้มแข็งขึ้นแล้วขอกราบวอนพระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายซึ่งมีความชื่นชมยินดีในพระนางมารีพรหมจารีจะได้ประพฤติตามแบบฉบับของพระนางร่วมมือกับพระองค์ในงานไถ่กู้มนุษยชาติด้วยเถิดเพื่อข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้ดำเนินอยู่ในหนทางแห่งความรอดตลอดไปทั้งนี้พระผู้เป็นคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลายขอพระองค์ทรงอำนวยพระพรอย่างอุดมสมบูรณ์แก่ท่านทั้งหลายเทอญขอพระนางมารีพรหมจารีพระมารดาขององค์พระบุตรช่วยวอนขอพระองค์ ให้ทรงคุ้มครองท่านทั้งหลายตลอดไปเทอญวันนี้ที่ท่านทั้งหลายมีจิตใจเลื่อมใสศรัทธามาชุมนุมกันฉลองพระนางมารีพรหมจารีขอพระเจ้าโปรดให้ท่านมีสุขภาพดีทั้งกายและใจด้วยเทอญขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสต์เจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า